ฐานจุดที่หนึ่งหมายเลข
อะไรครับ
ของคุณ
สามสองหนึ่ง
ผู้หมวดครับขอชื่อใหม่ครับ
ขออนุญาตแจ้งคะแนนของไฟลานบางเปิดงานนะครับ ที่สี่นะครับไปที่ศูนย์แปดครับของนายไพบูลย์นรดาวรโชคพระมีกุลนะครับเจ้าของบั้งไฟนะครับ ค่ายหลานเจ้าปู่ดอนสะโฮงนะครับ คะแนนของไฟลานนะครับ
พี่น้องที่ยืนอยู่ทางประตูด้านทิศใต้ พี่น้องที่อยู่ประตูด้านเข้าทางทิศ
ฐานอาจจะขึ้นไปครับชื่อเจ้าของบั้งไฟครับ
ท่านผู้หมวดแจ้งแจ้ง เจ้าของบั้งไฟไม่กี้ด้วยครับ ผมไม่ทัน
ได้ยินไหมครับไอ้กะทิครับ คุณอัญชลีพร บ้านเหล่ากลาง ฐานที่สาม ขอทางฐานที่สี่ก่อนนะครับฐานที่ห้าด้วยนะครับดูด้วยนะครับ เราจะจด ฐานที่สี่นะครับเบอร์สี่สี่เจ็ดนะครับ เจ้าของรถไฟคุณสุวรรณ
โดน
ขี่ไว้ขี่ไว้อย่าเฝ้าแดน
ถอยมาหลัง
ขี่ไว้แดน
กี่มา